เรียนท่านรอง
สวัสดีครับ
วงศกรนุ่นชู
วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปเดินห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่กันนะครับ
ท่านรองราชการจังหวัดสงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คุณปรีดี
ไปเดินดูของสวยๆงามๆ
คุณสิริมา บาหันสาและ
ให้เย็นใจบายใจกันมั่งนะครับตอนนี้ข้างนอกนี่ร้อนหนักครับ
หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการเข้าร่วมมากกว่าร้อยกว่าร้านค้า
ตอนนี้เขากำลังมีงานมหกรรมไม้ใบ
และมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์
แคคตัสอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสวนที่ฮอลล์ชั้น
ทั้งยังมีโรงเรือนสำเร็จรูป นะพร้อมไปด้วย
ห้า ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ตามชื่อภาษาอังกฤษนั่นแหละครับอ่านเอาเองแล้วกันนะครับชื่อห้าง
คุณสิริมาปานะปานะสาระ หัวหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมพัฒนาการผลิต
และจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในภาคใต้ครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบมกราคมนี้นะครับ
วงศกร นุ่นชู รองผู้ว่า
วันนี้เริ่มเปิดเป็นวันแรกแล้วครับ งานนี้คนที่รักไม้ใบแคคตัส รักการแต่งสวนแต่งบ้านไม่ต้องรอไหลไปเลยครับ เพราะมีการรวบรวมพันไม้หลากหลายชนิด ทั้งไม้ใบแคคตัส ไม้ด่าง ไม้ผักสวนครัว หรือว่าพวกไม้แปลกๆที่เขากำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ จากร้านต่างๆที่มาร่วมโชว์ในงานกว่า หนึ่งร้อย ร้านนะครับ และก็มีต้นไม้รวมกว่า หนึ่งหมื่น สายพันธุ์ มาเลยครับ มาเลย ตอนนี้พวกไม้แปลกๆ โดยเฉพาะไม้ด่างไม้ลายขายออกขายดี เขากำลังฮิตกันอยู่เลยครับ เพราะนั้นนี่ใครที่ดำดำด่างด่างลายลายนี่ไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้ยิ่งลายยิ่งด่างยิ่งดีครับ ไม่ต้องไปพอกครีมหรือว่าถูสบู่ให้มันขาว เอาไว้แบบนี้แหละครับ ธรรมดาธรรมดาเขาตกกันแสนสองแสน แต่ถ้าเราอยู่ในประเภทดำดำด่างด่างลายลายตกไปเลยครับ สักล้านหนึ่งทองสักร้อยบาทครับ มันต้องอย่างคนเอามั่งเลยครับ อ่ะพ้นไปเทบาแล้วครับเดี๋ยวอยู่ที่เฟสเลย อ่ะเรามาครับ เรามาเรื่องเดิมกันครับ งานนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่รักต้นไม้หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายกันนะครับ และมีการจัดประกวดและจัดทำเวิร์กช็อปให้ความรู้สำหรับมือใหม่หัดปลูกไปจนถึงผู้ที่สนใจจะทำเป็นอาชีพมาเลยครับ งานนี้เผลอๆได้รวยกันมั่งแหละครับ โดยในวันแรกครับมีกลุ่มคนรักต้นไม้และนักสะสมต้นไม้มาร่วมงานกันเยอะเลยครับ และที่เป็นสุดยอดของงานในวันนี้นะครับ ที่ตัวพ่อพาไปดูก็คือต้นไม้ราคา แปด ล้านบาทครับ จริงๆครับ ราคา แปด ล้านบาทครับอ่ะโดย ซึ่งน่าจะเป็นต้นไม้ที่มีการตั้งราคาสูงที่สุดแล้วครับในวันนี้ ต้นที่ว่านี้ก็คือต้นฟิโลเดนดรอนแบล็คคาร์ดินัลเบอร์หนึ่งนะครับอ่ะโดยครับ <laughs> หลักลิ้นครับเรียกชื่อไม่ค่อยถูกขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านออกเสียงผิดนะครับ ซึ่งทางเจ้าของร้านก็คือคุณปฏิกิจครับตองแกมแก้วจากร้านสวนฤดีรักหาดใหญ่ได้ตั้งราคาต้นนี้เอาไว้สูงถึง แปด ล้านนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้หายากมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณปฏิกิจพูดถึงต้นไม้ต้นนี้กันครับ ว่าทำไมตั้งราคาสูงถึง แปด ล้านบาท
แล้วพี่สำหรับต้นไม้ที่ว่าราคาแพงต้นนี้ชื่อชื่อต้นอะไร
อ่ามันจะชื่อฟิโลเดนดรอนแบล็คคาร์ดินัลครับ จะเป็นเบอร์หนึ่ง อ่า เป็นเบอร์หนึ่ง
เรียนเชิญนะคะสำหรับผู้มี
อันนี้ตั้งราคาไว้เท่าไหร่
ก็จริงๆผมตั้งไว้
เกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมในงานพิธีเปิดค่ะ World Plant and
แปดล้านตกใบละสองล้าน
นับเป็นใบเลยใช่ไหม
Cactus
นับเป็นใบครับนับ
ครับ
นะคะแฟร์ภาคใต้ครั้ง
เป็นใบ
มันมีความพิเศษยังไงครับต้นนี้
ที่หนึ่งนะคะบริเวณหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
ก็ ลวดลายของเขาครับแล้วก็สีสันเวลา
เราจะทำพิธีเปิดนะคะสำหรับ World Plant and Cactus นะคะแฟร์ภาคใต้ครั้งที่หนึ่งค่ะ
ยิ่งแก่ก็ยิ่งลายชัด แล้วก็สีจะออก สีสวยแล้วก็อีกอย่างมันขยายพันธุ์ยากด้วย
ณชั้นห้าฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ
ขยายพันธุ์ยังไงเป็นหน่อ
ก็มันจะออกหน่อ ออกหน่อ แต่ว่าเราก็ต้องตัดขยายพันธุ์เขา ตัดยอดยอดแล้วมันก็จะให้หน่อ แต่ให้หน่อก็คือมันก็ไม่ได้สวยเสมอไปทุกหน่อ
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ
อ่าอาจจะให้หน่อเป็นหน่อเขียวหรือว่าให้หน่อ เป็นหน่อเผือก หน่อเผือกก็คือหมายความว่าด่างมาก
ท่านวงศกรนุ่มชู
อ่า
ต้นนี้ในประเทศไทยนี้นิยมมานานแล้วยัง
พันธ์ค่ะ พร้อมด้วยนะคะท่านผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะคุณปรีดีปรัชดำรงกิจค่ะ
ก็มันเป็นต้นที่มีในไทยอยู่นานแล้วแต่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาส่งนอกกันหมดแล้วก็คือในบ้านเราก็คือไม่ค่อยมี
และยังมีนะคะในส่วนของผู้จัดงานค่ะคุณ
ก็คือ ทุกวันนี้ก็คือมีจำนวนน้อย
สุดเลิศฤาษีโภจนารสค่ะ
แล้วก็ขยายพันธุ์ค่อนข้างยาก
และก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากหน่วยงานนะคะที่สนับสนุนการร่วมจัดค่ะท่านรอง
เป็นเป็นพืชทางภาคไหนครับ
อ่า ตัวนี้ผมได้มาก็จากพี่ที่รู้จักจากพัทลุง
ศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์ท้าวจันทร์ค่ะ ท่านรองคณบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและพันธกิจเพื่อสังคมคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
พี่ที่สนิทกันจากพัทลุง นะครับผม ส่วนแกได้มาจากไหนเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตั้งแต่ผมได้มาผมก็ไม่ได้ขายเลย
พร้อมด้วยค่ะคุณสิริมา
ก็ขยายพันธุ์อยู่ตอนนี้ ครับผม
เปิดเปิดเปิดร้านที่ไหนครับ
วานาสาลิศค่ะท่านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาค่ะและยังมีอีกหนึ่งท่านค่ะ
อ่า สวนจะอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละครับผม หาดใหญ่ในแต่ว่าหน้าร้านจะไม่มี จะเป็นสวนเป็นบ้านส่วนตัว
คุณนูรีดาสาและค่ะท่านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและบริการศูนย์วิจัย
แต่ว่า เวลาเราขายเราก็จะขายทาง เฟซบุ๊ก อะไรเงี้ยออกงานอะไรอย่างงี้บ้างนิดหน่อย
ศูนย์วิทยาศาสตร์
นี่ครับต้นนี้ราคา แปด ล้าน แต่ว่าในงานนี้ก็มีไม้ใบหลากหลายราคาที่พอจะซื้อจะหาไปปลูก กันได้ครับ ไปเดินเลือกเดินดูกันได้ครับ นี่ครับไม้ใบไม้ดอกไม่มีวันหยุดสวยครับ คนก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย อย่าหยุดสวย อย่าหยุดหล่อครับ แต่ถ้าว่าไม่สวยไม่หล่อก็พอตะครับ